สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆเข้าไป ไหว้สรีสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับด้านในนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็กำลังเดินไปด้านในนะครับ ที่ บริเวณ บริเวณพระเจดีย์นะครับ ส่วนบริเวณด้านด้านรอบด้านข้างนี่ก็จะเป็น ศาลานะครับที่จะสร้างใหม่นะครับ ครับบริเวณนั้น ท่านใดจะแคปภาพก็แคปได้นะครับเพื่อนๆอ่า แคปไว้ชมได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็นี้นั่น อันนี้ก็จะเป็นอ่า พระเจดีย์ครับ พระเจดีย์ที่ตั้งสรีระสรีระสังขารของ หลวงพ่อรวยนะครับผม แล้วก็จะพาเพื่อนๆ เดินย้อนกลับมานะครับทาง ทางที่จะเข้าไปกราบไหว้ นะครับ สรีระสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรูปภาพของ หลวงพ่อรวย ภาษาสิ ภาษาทิโกนะครับผม บริเวณด้านนี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆได้ชมวิวนะครับบริเวณรอบๆนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พระมหาเจดีย์นะครับที่ว่า เป็นที่ตั้งของ อ่าสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับเพื่อนๆด้านหน้านะครับ อีกสักครู่ครับผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบไหว้นะครับด้านในนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับเพื่อนๆ อ่าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สวยงามมากครับ ผมเคยมา สองรอบแล้วครับสองรอบนี้แล้วครับ แต่คราวที่แล้วมาก็ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายคลิป ทำ อ่า ช่อง YouTube นะครับเพิ่งจะมาเริ่มทำเนี่ยครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปกราบไหว้ สรีระสังขารของหลวงพ่อรวยกันนะครับ ครับสวัสดีครับ